สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซสชั่นการนำฝึกการหายใจนี้ คุณจะนอนหรือจะนั่งก็ได้ ให้อยู่ในท่าที่สบาย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ รอบที่ 1 หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก ปล่อยให้ไหลไปตามจังหวะของลมหายใจ เข้า ออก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  เข้าไปที่ท้อง เข้าไปที่หน้าอก แล้วหายใจออก เหมือนคลื่น ทำให้ครบเป็นรอบ หายใจเข้าเต็มปอด แล้วหายใจออก ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดพักระหว่างหายใจเข้าและหายใจออก อีก10รอบ หายใจเข้า หายใจออก อีกเพียง5รอบเท่านั้น ทำให้เต็มที่เลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว หายใจเข้าให้เต็มที่ แล้วหายใจออก เอาละค่ะ กลั้นหายใจ 30 วินาทีต่อจากนี้ไป อยู่กับช่วงเวลานี้ ให้ร่างกายทำในสิ่งที่ร่างกายสามารถทำได้ รับรู้ถึงการเต้นของหัวใจที่ช้าลง ให้คุณอยู่กับช่วงเวลานี้เท่านั้น โอเคค่ะ Recovery Breath ใน 5 4 3 2 1 หายใจเข้าลึกๆ แล้วกลั้นหายใจ 15 วินาที หายใจออกใน 5 4 3 2 1 หายใจออก รอบที่2 หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก เข้าไปที่ท้อง เข้าไปที่หน้าอก แล้วหายใจออก เหมือนคลื่น ทำให้ครบเป็นรอบ หายใจเข้าเต็มปอด แล้วหายใจออก ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดพักระหว่างหายใจเข้าและหายใจออก อีก10รอบ หายใจเข้า หายใจออก สวยงาม ลึก เป็นรอบ อีกเพียง5รอบเท่านั้น ทำให้เต็มที่เลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว หายใจเข้าให้เต็มที่ แล้วหายใจออก แล้วกลั้นหายใจ กลั้นหายใจ1นาทีต่อจากนี้ไป ความรู้สึกกลายมาเป็นการรับรู้ทางร่างกาย ถ้าคุณรู้สึกเสียวที่มือและเท้า หรืออุณหภูมิของร่างกายเริ่มเปลี่ยนไป ไม่เป็นไรนะคะ คุณทำได้ดีมาก ถ้าคุณต้องการหายใจก่อนที่เราจะให้สัญญาณ ก็ไม่เป็นไรค่ะ คุณเกือบจะทำสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าคุณต้องการกลั้นหายใจต่อไป ให้หยุดวิดีโอ แล้วกลั้นหายใจต่อไปจนเกิดอาการ urge to breathe เมื่อคุณพร้อมแล้วให้หายใจเข้าเต็มปอด แล้วกลั้นหายใจ 15 วินาที หายใจออกใน 5 4 3 2 1 หายใจออก รอบที่3หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้าไปที่ท้อง เข้าไปที่หน้าอก แล้วหายใจออก เหมือนคลื่น ทำให้ครบเป็นรอบ หายใจเข้าเต็มปอด แล้วหายใจออก ทำไปเรื่อยๆ ไม่มีการหยุดพักระหว่างหายใจเข้าและหายใจออก อีก10รอบ หายใจเข้า หายใจออก สวยงาม ลึก เป็นรอบ อีกเพียง5รอบเท่านั้น ทำให้เต็มที่เลยค่ะ รอบสุดท้ายแล้ว หายใจเข้าให้เต็มที่ แล้วหายใจออก แล้วกลั้นหายใจ กลั้นหายใจ1นาทีครึ่ง ต่อจากนี้ไป รับรู้ถึงการไหลเวียนของโลหิตในเส้นเลือด รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ เหลืออีก30วินาที คุณเกือบจะทำสำเร็จแล้วค่ะ ถ้าคุณต้องการกลั้นหายใจต่อไป ให้หยุดวิดีโอ แล้วกลั้นหายใจต่อไปจนเกิดอาการ urge to breathe เอาละค่ะ หายใจเข้า แล้วกลั้นหายใจ 15 วินาที หายใจออกใน 5 4 3 2 1 หายใจออก กลับมาหายใจเป็นปกติ เสร็จสิ้นการฝึกหายใจรอบนี้ ขยับตัวทีละนิด เริ่มจากนิ้วมือและนิ้วเท้า ให้การหายใจของคุณกลับมาเป็นปกติ ขอบคุณสำหรับเวลาของคุณ เราขอให้คุณมีค่ำคืนหรือมีวันที่ดี และมีชีวิตที่ดี เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและพลังค่ะ